การเดินทางไกลในสังสารวัฏ เสบียงเดินทางที่ดีที่สุด ไม่มีอะไรดีไปกว่าบุญ บุญเป็นมิตรแท้ติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ คอยสนับสนุนส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต ธุรกิจการงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ผู้มีปัญญาจึงไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต หมั่นสั่งสมบุญสร้างบารมีให้มากที่สุด จะเป็นเหตุให้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมของชีวิตโดยเร็วพลัน ดังเช่นคณะท่านเจ้าภาพและเหล่าคณะกัลยาณมิตรลูกพระธรรม ผู้มีใจรักพระพุทธศาสนา ได้มาร่วมสั่งสมบุญในพิธีทอดผ้าป่าสร้างอาคารปฏิบัติธรรมพระผู้ปราบมาร ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ที่จัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยภายในงานครั้งนี้ ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์เกรียงฤทธิ์สิริธโน หัวหน้าศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง ให้ความเมตตาเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยกัลยาณมิตรเอกวัฒน์รัตนสิริอำไพ เป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ในส่วนของการประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี กัลยาณมิตรเอกวัฒน์รัตนสิริอำไพเป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า จากนั้นท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่าทางด้านกัลยาณมิตรดอกเตอร์ภัทรวลัน รัตนสิริอำไพได้นำกล่าวคำถวายเสาค้ำอาคารปฏิบัติธรรม จากนั้นกัลยาณมิตรจงจิต วรพจนพงศ์ และกัลยาณมิตรเจนเจินบุญสูงเนิน นำกล่าวคำถวายกระเบื้องปูพื้น ทางด้านกัลยาณมิตรกิจพลสุนทรศักดิ์สิทธิ์ นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยเทยธรรม ต่อด้วยกัลยาณมิตรอมรวรรณ สันทไกรวัฒน์ นำกล่าวคำถวายพระไตรจีวร ส่วนกัลยาณมิตรบุญเหลือ งบบุตรดานำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และกัลยาณมิตรอัญชนา พงสุรไกล นำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นคณะท่านประธานเอก พร้อมด้วยคณะท่านประธานรอง ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ต้นผ้าป่าแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ เพื่อร่วมบุญสมทบทุนสร้างอาคารปฏิบัติธรรมพระผู้ปราบมาร ซึ่งบรรยากาศในวันนี้ คณะท่านเจ้าภาพทุกท่านต่างมีความอิ่มเอมใจที่ได้มาร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้โดยกัลยาณมิตรเอกวัฒน์รัตนสิริอำไพ ประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี ได้กล่าวถึงความตั้งใจในการร่วมบุญสร้างอาคารปฏิบัติธรรมพระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งชื่นชมเหล่าคณะกัลยาณมิตรที่แม้ในภาวะที่ยากลำบากเช่นนี้ ก็มีความตั้งใจสร้างคุณงามความดีเพื่อสืบทอดงานพระพุทธศาสนาให้สำเร็จครับ
ต้องบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาส มาสร้าง อาคารพระผู้ปราบมารณศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่างนะครับ ในอนาคตข้างหน้าต้องบอกว่าที่นี่จะเป็นที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้เชิญชวนนะครับ พวกเราทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมสร้างอาคารพระผู้ปราบมารให้สำเร็จ แล้วก็สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นสถานที่สำคัญในการ ให้พระธรรมทายาทในอนาคตข้างหน้าได้มาพักพิงด้วยนะครับ เราต้องบอกว่าในยุคลำบากแต่ว่าพวกเราก็ยังตั้งใจในสิ่งที่จะสร้างคุณงามความดีเพื่อสืบทอดงานพระพุทธศาสนาให้สำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่า โลกภายนอกจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ แต่พวกเราโลกภายในก็จะต้องให้สว่างไสวนะครับ เหมือนที่ศูนย์ ที่ชื่อน้ำใสใจสว่างนะครับ วันนี้ก็ปลื้มเป็นพิเศษเลยนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้มาสร้าง อาคารพระผู้ปราบมารในครั้งนี้ครับ
เช่นเดียวกับดอกเตอร์สุนันท์ ทิพย์ทิพากร ได้กล่าวถึงความปลื้มปีติใจที่ได้มาร่วมทำบุญใหญ่ เนื่องด้วยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร การทำบุญในวันนี้ นอกจากเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาแล้ว ยังเป็นการเผยแผ่วิชาธรรมกายไปด้วย
ก็รู้สึกวันนี้ปิติใจมากนะครับที่ได้มีโอกาสมา ทำบุญใหญ่นะฮะเป็นงานงานบุญที่สืบเนื่องมาจากหลวงปู่วัดปากน้ำด้วยฮะ เป็นการสืบทอดแล้วก็เผยแผ่วิชาธรรมกายไปด้วยครับหลวงปู่วัดปากน้ำเป็นผู้ค้นพบวิชาธรรมกายใช่ไหมครับก็คือเราก็ เป็นรุ่นรุ่นหลานรุ่นเหลนไปแล้วนะครับก็คืออยากจะสืบทอด แนวทางปฏิบัติธรรมของท่านนะครับก็คือการ เราเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่สืบเนื่องกับเส้นทางพระผู้ปราบมารด้วยนะฮะ ก็คือการสร้างอาคารปฏิบัติธรรมที่นี่นะฮะจะเป็นการเรียกว่าเป็นศาสนสถานที่เป็นนับว่าเป็นบุญใหญ่ด้วยนะฮะอาคารปฏิบัติธรรมนี้เป็นการศูนย์รวมเป็นศูนย์รวมของการปฏิบัติธรรมศูนย์รวมของพุทธบริษัททั้งสี่นะฮะแล้วก็คล้ายๆกับว่าเป็นจุดรวมนะครับแล้วก็สร้างพลังหมู่ในการที่จะมาปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับแล้วก็เกิดกำลังใจซึ่งกันและกันอ่านะฮะนี่สำคัญนะฮะรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกคนมีโอกาสมาร่วมบุญนี้ด้วยครับเพราะผมก็รู้สึกเวลาทำบุญแล้วรู้สึกรู้สึกปิติใจรู้สึกได้ฟูใจฟูเลยรู้สึกโอ้บุญใหญ่จริงๆนะฮะโอ้โหชอบอยากจะให้ทุกคนมาร่วมบุญด้วยกันครับ
นอกจากนี้ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมน้ำใสใจสว่าง ยังจัดให้มีพิธีขอขมา และตัดปล่อยผมผู้แทนหน้าธรรมทายาทที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรฟื้นฟูพระพุทธศาสนาทั่วไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในวันนี้เรามีบทสัมภาษณ์ของเด็กชายณัฐนันท์อินประเสริฐ ว่าที่สามเณรธรรมทายาทได้มาเล่าถึงความในใจที่ได้สมัครบวชในโครงการนี้ครับ
คุณยายครับ คุณยายอยากให้ผมบวชแล้วผมก็อยากบวชด้วยครับ ไอ้ยังไม่เคยบวชฮะอยากอยากลองมาบวชครับ เราได้เรียนรู้ธรรมะแล้วก็อาจจะทำให้เราเรียนเก่งด้วยครับ แล้วก็นำบุญไปฝากพ่อแม่ด้วยครับ เห็นพระตอนแรกก็ไอ้ไม่อยากบวชฮะแต่หลังๆเห็นคนเขาบวชเยอะไอ้ก็เลยอยากบวชบ้างฮะสักครั้งในชีวิตละก็อยากเป็นคนดีช่วยเหลือคนหาตังค์ให้พ่อแม่ครับ ได้เรียนรู้ธรรมะนำไปใช้ตอนโตครับ ตอนแรกไอซ์เป็นคนที่ดื้อแล้วก็ชอบเกเรเพื่อนพอไอซ์มาอยู่อย่างนี้ไอซ์ก็ไม่ค่อยเกเรเพื่อนไม่ค่อยแกล้งแล้วฮะก็ พอเวลาเพื่อนไม่มีอาหารกินนะ แล้วไอซ์เนี่ยยังไม่ได้กิน ไอซ์ยังไม่ได้กินแบบขนมอย่างนี้ครับ ไอซ์ก็ให้เพื่อนเพราะว่าเพื่อนก็เคยให้ไอซ์กินนะ ก็เพราะว่า คนที่เขาไม่มีกินนะ เขาหาเขาไม่มีเงินเราก็เลยจะให้ตังเขาหรือว่าแบ่งขนมแบ่งข้าวให้เขากินครับ ไอซ์อยากบวชให้หลวงพ่อธรรมชโยครับ ก็เพราะว่าเห็นหลวงพ่อเขาดังฮะ เลยอยากบวชบ้าง ได้เป็นศิษย์หลวงพ่อครับ ก็หลวงพ่อเขาเป็นคนดีครับ ผมชอบหลวงพ่อเขาครับ หากบอกว่าไอซ์จะเป็นศิษย์หลวงพ่อให้ได้ครับ เราได้มีบุญติดตัวไว้ก่อนครับ เผื่อชาติหน้าอาจจะได้เกิดมาอีก มาบวชกันด้วยนะทุกคน
ส่วนช่วงท้ายของกิจกรรมในวันนี้ได้มีการจัดพิธีไถ่ชีวิตโคท้องเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโมทนียกถาและนำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี ภาพบรรยากาศงานบุญในวันนี้เราได้เห็นถึงความตั้งใจของผู้มีบุญทุกท่านที่ได้ขวนขวายในการสั่งสมบุญสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกำลัง เพื่อเป็นเสบียงสำหรับเดินทางไปในภพชาติเบื้องหน้า ไม่ว่าสภาพเศรษฐกิจและสังคมจะเป็นอย่างไรก็ไม่ว่างเว้นจากการสั่งสมบุญกุศล เพราะทุกท่านต่างเกิดมาสร้างบารมี มีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสาร และมีที่สุดแห่งธรรมเป็นเป้าหมายอันสูงสุดครับ